สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ ประกอบตัว มอเตอร์ DC 12 โวลต์นะครับ 250 วัตต์ 2,500 รอบนะครับ ตรงนี้เราเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ test มา ทั้งวันแล้วนะครับ ตัวนี้ ตั้งแต่ พันลวดนะครับ พันลวดอบน้ำยา แล้วก็ ใส่มูเล่กลึงมูเล่ใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตอนนี้ก็กินกระแสอยู่นะครับ idle เดินปกติเปล่าๆนะครับ กินกระแสอยู่ประมาณ2แอมป์นะครับ แบต12 โวลต์ นะครับ นิ่งเงียบนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ 12 โวลต์ 250 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็1/3แรง นะครับ กินกระแสสูงสุด 27 แอมป์นะครับ เรารับประกันให้ 1 ปีนะครับ กรณีที่ลวดไหม้เป็นบางขดนะครับ ถ้าไหม้ทุกขดก็ถือว่าท่านใช้กำลังเกินนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีป้องกันไม่ให้กำลังเกิน เราก็ควรจะใช้เบรกเกอร์นะครับ 20 แอมป์ นะครับ ใส่ไว้เพื่อป้องกันนะครับ ตัวนี้เราถ่ายคลิปให้ดูก่อนส่งนะครับ เป็น 250 วัตต์ 12 โวลต์ 250 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ 1/3 แรงม้านะครับ test เห็นเลยนะครับ แล้วก็กลึง กันสดๆนะครับ อยู่บนแท่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมจัดส่งให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ